สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับ เรามีรถตู้เล็กเคคามาแนะนำกันนะครับนะใครที่อยากได้รถเล็กๆครับ ไว้ใช้งานน่ารักน่ารักนะเป็นรถสำรองอ่าเอาไว้ขับขี่ใกล้ๆนะหรือว่าจะขับทางไกลก็ แล้วแต่นะใช้ได้นะครับนะเห็นมองว่าเป็นรถเล็กๆแบบนี้นะแต่ว่าทางไกลนี้วิ่งได้สบายครับเพราะว่าตัว ขนาดเขา เบานะครับนะ เครื่องยนต์อาจจะไม่ได้แรงมากแต่ก็สามารถพาไปได้ครับนะสบายๆเลยนะครับ ก็ รายละเอียดคันนี้ครับเป็น Daihatsu นะครับนะ ไฮเจ็ต เอส สามร้อยยี่สิบ วี นะ คันนี้เป็นรถป้ายดำด้วยนะครับนะรถพร้อมใช้นะครับ ถ้าถามว่าถ้าเกิดเป็นมือหนึ่งนี่เท่าไหร่นะ คันราคาเป็นล้านครับนะถ้าประเภทป้ายดำนะครับ ล้านสี่ล้านห้าได้เลยนะครับนะแล้วแต่รุ่นนะมีคนอ่าก็นำเข้ามาขายอยู่นะครับนะเป็นประเภทรถ อ่าอะไรล่ะรถนำเข้านะครับไม่ใช่เป็นแบบ โชว์รูมขายทั่วไปนะรถราคาพวกนี้ภาษีนี่ค่อนข้างจะแพงเลยทีเดียวครับประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะ ก็ถ้าใคร อยากได้ถูกๆสภาพดีๆหน่อยก็ลองดูรถอ่าประเภทใช้แล้วแบบนี้ก็จะประหยัดงบไปได้เยอะเลยครับ คันนี้รายละเอียดเครื่องยนต์นี่เป็นตัว อี เอฟ นะครับนะ หกร้อยหกสิบ ซีซี นะครับเกียร์ออโต้นะครับแอร์เย็นนี่กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกครับกระจกมองข้างนี่ปรับไฟฟ้านะครับนะภายในสวยสะอาดพร้อมใช้นะครับ ล้อก็เป็น ล้อกล้วยครับ บี อาร์ ขอบสิบเจ็ดเอ้ยขอบสิบสี่นะครับนะ เป็นขอบสิบสี่นะครับ ก็ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทก็ ทุนไปได้เยอะเลยนะครับนะ ใครอยากได้รถตู้เล็กสภาพใหม่ๆค่อนข้างจะเป็นรุ่นใหม่ด้วยก็ลองดูคันนี้แล้วกันครับเผื่อจะถูกใจนะผมทิ้งลิ้ง Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับนะก็ติดต่อกันได้โดยตรงเลยนะครับ ถูกใจยังไงก็ลองแนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูนะครับนะเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับนะเบอร์โทรก็จะอยู่ในลิงก์ Facebook เลยนะครับนะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้นะครับ นี่ โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับนะมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ